สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร ผมไดเกอร์ฮันเตอร์นะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่น้องเกษตรกรพร้อมข่าวสารใหม่ๆข่าวสารดีๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกับผมในช่องไดเกอร์ฮันเตอร์นะครับ จะพยายามหาข่าวสารดีๆมาเล่าให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มได้ฟัง ช่วงนี้ต้องบอกว่าพี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มนะครับได้รับผลกระทบจากภาวะการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนที่มาของข่าววันนี้ครับจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออนไลน์ครับ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับสร้างความเสียหายให้กับเกษตรกรผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เป็นวงกว้างครับ โดยเฉพาะในแง่การส่งออก ในขณะที่ต้นกล้วยไม้ครับก็ยังให้ผลผลิตตามปกติ สวนทางกับปริมาณการส่งออกที่ลดลง ราคาก็ตกต่ำครับผันผวนไปตามความต้องการของตลาด บางครั้งเจ้าของสวนนะครับจำใจต้องเลหลังขายให้ในราคาที่ต่ำเพื่อให้ตัวเองได้อยู่รอดนะครับ ซึ่งนะครับจากการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกลุ่มสินค้ากล้วยไม้ ไม้ดอกไม้ประดับครับ ครั้งที่สาม ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับจึงมีมติวางแผนแนวทางการช่วยเหลือผู้ปลูกกล้วยไม้ และผู้ส่งออกในรูปแบบการพัฒนาเพื่อให้เกิดความยั่งยืน สี่ แนวทางครับ หนึ่ง นะครับให้เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ไทยจำกัดจัดทำการแผนจัดการกล้วยไม้สัญจร ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งสองนะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์รวมทั้งเจรจาลดค่าขนส่ง โดยการส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือกับบริษัทเคอรี่เอ็กเพรสประเทศไทยจำกัด สามครับดูแลแก้ไขปัญหาน้ำเค็ม โดยประสานงานกับกรมชลประทานครับดำเนินการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำเค็ม และบริหารจัดการน้ำต้นทุนในการผลักดันน้ำเค็ม เพื่อสนับสนุนรถบรรทุกน้ำในการบริการช่วยเหลือเกษตรกร สี่ครับชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ โดยการส่งเสริมการเกษตรจัดทำโครงการส่งเสริมสภาพคล่องในการรวบรวมผลผลิตกล้วยไม้ นะครับเพื่อขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนรวม เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเป็นค่าชดเชยดอกเบี้ย ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ นอกจากนั้นที่ประชุมยังมีมติเพิ่มเติม ให้มีคณะกรรมการศึกษาแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ โดยใช้งบประมาณภายในพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินครับ โดยมอบหมายให้นายสัญญาแสงพุ่มพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรนะครับเป็นประธานคณะกรรมการ และมอบหมายฝ่ายเลขา จัดทำคำสั่งคณะกรรมการทำงาน เพื่อพิจารณาหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ต่อไปครับ ที่มาวันนี้ก็ขอขอบคุณสเลเตไทยรัฐออนไลน์นะครับ หลังจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ ทุกกลุ่มทุกเหล่าของพี่น้องเกษตรกรก็ได้รับผลกระทบนะครับ ไม่มากก็น้อย ซึ่งผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับผลกระทบแน่นอนครับ ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรครับ คงคงให้แค่กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อ ผ่านวิกฤตนะครับของโควิด สิบเก้า และเราพี่น้องเกษตรกรทุกคนก็คงจะได้กลับมาอยู่ในสถานการณ์ปกติครับ ช่วงนี้ ก็ให้พี่น้องต้องบอกได้คำเดียวว่าต้องสู้ๆนะครับ ผมนายเครื่องฮันเตอร์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ ผมจะหาข่าวสารดีๆข่าวสารใหม่ๆมาฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ